สุกิจเหรอ คิดอยากจะเปลี่ยนใจบ้างไหมว่าแบบเออพี่บี้วันนี้ไม่มาทำไมวันนี้ถึงอยากมาเชียร์พี่
เพราะพี่ตั้มน่ารักค่ะตลกค่ะ
พี่กับพี่บี้พี่กับพี่บี้ใครน่ารักกว่ากัน บอกเลยน้องปฏิเสธยากนะเพราะเสื้อมันคาอยู่ที่อกน้องจริง เราต้องพูดนะตรงนี้ลูกเราต้องเลือก
พี่ตั้มค่ะ
ถ้าสมมุติวันนี้พี่บี้ฟังอยู่นะมีคนไลฟ์ใน Facebook อยู่หนูยังจะพูดแบบนี้ไหมลูก รีบไปเลยไม่อยากคุยด้วยแล้วนะครับผมกลัวพี่บี้จะน้อยใจนะครับผม เดี๋ยวพี่มีผลงานพี่บี้ด้วยนะรู้ป่ะพี่เล่นละครกับเขาด้วยนะ ฮะเรื่องของพี่ เราเล่นเรื่องเธอคือพรหมลิขิตทางช่องวัน31เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแน่นอนฮะระหว่างผมกับพี่บี้คุณต้องรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นพระเอกนะฮะ ครับเจ้าพี่บี้อยู่แล้วครับผม บ้าบอคอแตกครับผมหน้าตาเราต่างกันเยอะครับด้วยราคาแล้วนะฮะเราแพงกว่าเยอะจริงๆนะครับผม โอเคเพลงต่อไปมีใครในที่นี้เป็นผู้หญิงที่อายุ มากกว่า30 ปีไหมฮะ ใครที่มีอายุมากกว่า30 ปีแล้วรู้สึกว่ามั่นใจสวยเหมือน20 มีไหมฮะตรงนี้ ใครมั่นใจเดินขึ้นมาบนเวทีเลยครับผม เดินขึ้นมาบนเวทีเลยใครมั่นใจเดินขึ้นมาบนเวทีได้นะฮะด้านบนมีไหมฮะ พี่อายุเท่าไหร่36แล้วเหรอ อายุหรือรอบเอว36อายุ ลงมาข้างล่างเร็ว ทำงานอยู่ใช่ป่ะนี่โดดงานมาใช่ป่ะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผู้จัดการได้ยินเนาะ มีใครไหมฮะมีใครกล้าลงมาไหมฮะ แม่ เป็นร้อยเลยทีเดียวสำหรับคนกล้าวันนี้ เงียบกริบเลยไม่เป็นไรครับผมวันนี้เรามีเพลงหนึ่งมอบให้กับสาวอายุ30นะครับผมใครที่รู้สึกว่า30และยังมันได้อยู่เต้นไปพร้อมกันกับเพลงนี้ครับ พอสาอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปลิบเฮ้เฮ้เฮ้ น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจากขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยฟ้าโอ้โหวัยรุ่นน่ารักยังมองตาแป๋วผมขอท่าที่จี๊ดที่สุดปะโทใครจะเชื่อว่าแม่วุฒิเอออายุมากแล้ว30ยังแจ๋วแม่เจ้าเสียจนนา จีโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30โชว์แม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย สายย่อมีไหม พร้อมกันไปปะโถใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วเท่าไหร่กันทุกคน ใช่หรือเปล่าแค่30เหรอเจ้าเสียจนนา จี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันและน้องเอ๋ยมาบัดเอาเมื่อตอน30โชว์แม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย ร้องลูกทุ่งแล้วเราก็จบแบบเกาหลีได้เหมือนกันครับผม บอกเลยฮะ